ได้ทุกวัย
และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเริ่มต้นกันแล้วนะครับกับเทศกาลกินเจครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชื้อสายใดๆนะครับเราก็สามารถรับประทานเจได้ครับเพราะว่าการกินเจเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นประเพณีปฏิบัติของคนเชื้อสายจีนแล้วนะครับช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยยังถือเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้ล้างสารพิษในร่างกายด้วยการงดบริโภคเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากและก็รับประทานผักผลไม้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับพลพรรคนักปรุงในวันนี้นะครับอยากจะชักชวนให้ทุกคนมาทำเมนูในเทศกาลกินเจง่ายๆกันดีกว่าครับโดยเมนูในวันนี้นะครับ4เมนูคาว3หวาน1จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราเข้าครัวทำอาหารให้อิ่มบุญกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกของเรานะครับเป็นซุปข้าวโพดต้มข่าครับแต่ส่วนประกอบเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบที่เรารับประทานได้หมดเลยในเทศกาลกินเจนอกจากนั้นนะครับผมยังเลือกมาแต่ส่วนประกอบที่มีคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับ ส่วนประกอบแรกนะครับนอกจากข้าวโพดนะฮะเราจะใช้ลูกเดือยด้วยนะครับผสมลงไปครับเพราะว่าลูกเดือยเนี่ยเป็นธัญพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงไม่ว่าจะมีแคลเซียมสูงนะครับมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆมากมายละครับก่อนที่เราจะใช้ลูกเดือยนะครับเราควรจะเอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อทำให้เวลาในการปรุงเนี่ยสั้นลงนะครับก็ล้างน้ำให้สะอาดครับนิดหนึ่งนะฮะ แช่น้ำไว้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่เวลาที่เราไปปรุงเนี่ยเราจะใช้เวลาไม่นานครับ เห็ดหอมแห้งนะครับเราล้างน้ำให้สะอาดครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตวงน้ำลงในหม้อ2 ลิตรนะครับแล้วก็นำเห็ดหอมลงมาแช่ให้นุ่มดีครับ ข้าวโพดนะฮะเราใช้เป็นฝักๆนะครับลอกด้านนอกที่ไม่ค่อยสะอาดออกนะครับหลังจากนั้นนะครับส่วนของด้านในนะฮะ อันนี้นะฮะง่ายๆครับใส่ลงไปหมดเลยครับ ในหม้อนะฮะ เมล็ดข้าวโพดนะครับ ตอนนี้เห็ดของเรานะครับเห็ดหอมนุ่มดีแล้วนะฮะ นี่ครับเราใส่ ฝักข้าวโพดลงไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าในเทศกาลกินเจเราไม่สามารถใช้สต๊อกไก่หรือสต๊อกหมูสต๊อกวัวได้นะครับดังนั้นเราก็จะทำสต๊อกง่ายๆจาก ตัวเศษผักที่เราไม่ได้ใช้แล้วนี่แหละครับระหว่างที่เราเคี่ยวสต๊อกนะครับข่านะฮะ หั่นเป็นแว่นๆ พอเดือดแล้วนะครับเราใส่ลงไปในน้ำสต๊อกเลยครับ ตะไคร้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เคี่ยวน้ำสต๊อกของเรานะครับเป็นเวลา15นาทีครับ น้ำซุปของเราตอนนี้นะครับหูมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะจะหอมทั้งกลิ่นเห็ดหอมหอมทั้งกลิ่นข่าตะไคร้นะครับผมจะเอาเห็ดออกมาเพราะเห็ดนี่ เราใช้ได้นะครับ แยกเห็ดออกมานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับอันนี้เราปิดไฟแล้วนะฮะ เรากรองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปครับ กรองลูกเดือยที่เราแช่ไว้นะครับ แล้วก็ต้มต่อนะฮะ สำหรับเห็ดตรงนี้นะครับเราไม่ทิ้งครับผมเดี๋ยวผมก็จะซอยนะครับเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ต้มต่อนะฮะเวลาที่เราทำเมนูซุปเมนูแกงหรือเมนูน้ำเนี่ยนะครับหม้อต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับอย่างหม้อที่พลใช้นะครับเป็นสเตนเลสหนาเนื้อดีนะครับแล้วก็มีโครงสร้างหนาถึง5ชั้นที่สำคัญก็คือลองดูด้านนี้นะครับ หูจับเป็นยางครับเวลาที่ เรามาจับตรงหูหม้อเราจะไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับใช้เวลาประมาณสัก20นาทีครับจนลูกเดือยของเราเนี่ยสุกดีครับเอาละ พอสุกแล้วนะครับ กะทิครับผม หลังจากที่เราใส่กะทิแล้วนะครับเราก็จะปรุงครับซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องเยอะครับ ใบมะกรูดนะครับ ปรุงรสด้วยมะนาวนะครับ แล้วก็ตักซุปของเรานะครับ ฉีกใบมะกรูดนะฮะหอมๆลงไปแต่งหน้าครับ แล้วก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้าสวยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกสำหรับวันนี้เมนูง่ายๆที่ใครๆก็รับประทานได้ในเทศกาลกินเจครับกับเมนูที่มีชื่อว่าซุปข้าวโพดต้มข่าครับ
สนับสนุนรายการโดยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
เมนูต่อไปนะครับเป็นมูสช็อกโกแลตครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในช่วงเทศกาลกินเจจะทานมูสได้หรอเพราะมูสน่าจะมีส่วนผสมของครีมของไข่นะครับหรือว่าของนมเนยต่างๆนะครับแต่มูสสูตรนี้ไม่มีครับเพราะว่าเป็นมูสช็อกโกแลตอะโวคาโดครับ ส่วนประกอบหลักๆของเรานะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยครับมีกะทินะฮะเราเอากะทิเข้ามาแทนครีมนะครับและเนยเนี่ยเราก็จะใช้เป็นอันนี้นะฮะอะโวคาโดบางคนเขาเรียกว่าลูกเนยครับและที่สำคัญครับช็อกโกแลตที่เราใช้จะต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตเพราะว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยจะไม่มีส่วนประกอบของนมผงอยู่ในนั้นนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต compound ดาร์กช็อกโกแลต compound ความพิเศษของเขาก็คือว่าตัวไขมันที่อยู่ในนั้นนะครับเป็นไขมันจากพืชครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะสับดาร์กช็อกโกแลต compound เป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปละลายนะครับโดยการตุ๋นครับการตุ๋นก็คือการที่ว่าเราตั้งน้ำแบบนี้นะครับน้ำร้อนแล้วก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยครับขึ้นไปตั้งค่อยๆให้ละลายดีนะครับช่วยเขานิดนึงครับโดยการคนไปด้วยนะฮะ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเผื่อเราสับแล้วจะละลายได้ง่ายทีเดียว ไม่ถึง1นาทีครับก็ละลายหมดแล้วครับ เอาแล้วล่ะช็อกโกแลตของเราละลายได้ดีแล้วครับผมยกออกจากความร้อนนะฮะ เราจะไม่ให้เขาร้อนมากเกินไปนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไปด้วยนะครับเพื่อให้ ความร้อนของเขาลดลงครับใส่เมเปิลไซรัปนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีเมเปิลไซรัปสามารถใช้เป็น น้ำเชื่อมแทนได้นะครับ คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับผมในเครื่องนะฮะ เราใช้เครื่องบดสับครับเราใช้อะโวคาโดทั้งหมด2ผลครับ ปอกเปลือกครับผม ใส่ส่วนประกอบของช็อกโกแลตนะครับที่เมื่อกี้เราพักไว้ลงไปครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็เย็นตัวลงแล้วก็นุ่มๆนะฮะ ใส่ผงโกโก้ครับผม แล้วก็วานิลานะครับ2ช้อนชาเราต้องใช้วานิลาที่เป็นแบบเจนะฮะ ปิดฝานะฮะ เปิดเครื่องครับ แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปครับ ส่วนประกอบจะออกมาลักษณะเป็นครีมข้นๆนะฮะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราแช่เย็นก็จะเซตตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับตักใส่แก้วนะครับ ตักใส่แก้วสวยๆนะครับแล้วเราก็นำไปแช่เย็นประมาณ3ชั่วโมงครับ แช่เย็นไม่นานนะครับคุณผู้ชมลองดูฮะเวลาที่เขาเย็นตัวดีแล้วนะครับว้าว เนื้อสัมผัสนะฮะดีมากเลย อร่อยครับ เวลาที่เราจะเสิร์ฟนะครับเราเสิร์ฟกับผลไม้ก็ได้นะครับเพราะว่าผลไม้ก็เป็นเจครับ คนใส่บลูเบอร์รี่ลงไปเยอะๆครับ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ เท่านี้แหละครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วว้าว ดูสิฮะว่าหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนครับและนี่ก็คืออีกเมนูหวานดีๆนะครับถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะนี่เจหรือเปล่าเจนะครับและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่ามูสช็อกโกแลตอะโวคาโดครับ
ว่าอาหารรักเราแค่ไหน มะเขือเทศให้สิ่งดีๆต่อร่างกาย หน่อไม้ฝรั่งก็ให้ประโยชน์ ปลาทะเลก็เหมือนกัน ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิงชนิด oryzanol 5,000 ppm ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
Farmhouse Cake Roll จะรสไหนๆก็นุ่ม เต็ม feel
ทำอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
ฮะ
ก็ช็อกโกแลตไง
อร่อยได้อารมณ์ เต็มเต็ม Farmhouse Cake Roll
สนับสนุนรายการโดยน้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล 5,000 ppm หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์แยมตราสมาร์เกอร์ส
เวลาที่เราทานเจข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเป็นเหมือนการล้างพิษไปในตัวด้วยนะครับและเมนูที่ผมจะทำนะครับมีผักผลไม้มากมายเลยอยู่ในนั้นนะครับเราจะทำปอเปี๊ยะสลัดส้มโอซอสมะขามครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นจากตัวซอสก่อนแล้วกันนะครับเราต้องเคี่ยวเล็กน้อยฮะก็ นะครับ ตั้งไฟบนความร้อนนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย มีน้ำมะขามครับ น้ำมะขามเราจะซื้อสำเร็จรูปหรือว่าจะซื้อ มาคั้นเองก็ได้นะครับมีน้ำตาลปี๊บครับผม และก็ มีซีอิ๊วขาวครับ นอกจากนั้นนะครับเราใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตั้งไฟนะฮะเคี่ยวให้ข้นขึ้น แล้วก็น้ำตาลละลายครับหลายๆคนคงอยากให้มีรสแบบเผ็ดนะฮะแต่ไม่อยากได้เผ็ดมากวันนี้ผมใช้ปาปริก้าครับเนื่องจากว่าปาปริก้าเนี่ยนะครับสีเขาสวยครับเวลาใส่ลงไปก็จะทำให้สีซอสของเราเนี่ยมีความสวยนอกจากนั้นเนี่ยครับเขาจะเป็นรสเผ็ดแบบ เรียกว่าไงดีครับเผ็ดแบบหอมๆแล้วกันนะครับทั้งหมดประมาณ1ช้อนชาครับใส่ลงไปได้เลยครับ ซอสมะขามของเรานะครับก็จะมีความเผ็ดอ่อนๆนะฮะแล้วก็สีที่สวยขึ้นครับ วันนี้พอดีไป ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเจอถั่วเข็มนะครับของโครงการหลวงนะฮะน่าใช้มากทีเดียวนะครับเราก็ใส่ลงไป blanch นะครับในน้ำร้อนครับใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวฮะ เพราะเรายังอยากจะให้เขามีความกรอบอยู่นะครับเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆนะครับก็จะมีแครอทนะครับ แครอทพลก็จะซอยเป็นเส้นๆครับ ส้มโอนะครับ เราก็บีใส่ลงไปนะครับ ถั่วเข็มพอหายร้อนแล้วนะครับ นำผักกาดแก้วไปล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ซับให้แห้งดีแล้วก็สปินให้แห้งนะครับ หลายๆคนชอบทานผักสดแต่ไม่ล้างนะครับอันตรายครับ ซอสของผมนะครับ คนได้ที่แล้วฮะ ผมก็นำออกมาพักนะครับ ใส่แอปเปิลลงไปด้วยครับบางคนชอบให้เปรี้ยวหน่อยจะใส่แอปเปิลเขียวก็ไม่ว่ากันนะครับ จะใส่สมุนไพรแบบไทยๆลงไปด้วยนะครับ ใบสะระแหน่นะฮะ ผมมาซอยให้เป็นเส้นๆพวกผักตระกูลหอมเราใช้ไม่ได้นะครับเราใช้เป็นสมุนไพรแบบไทยๆแล้วกัน โหระพาครับ ก็ ดึงมาแต่ใบๆนะครับ ตัวที่เรากำลังผสมอยู่นี้นะครับจะเป็นตัวไส้ปอเปี๊ยะนะฮะ สำหรับคนที่ชอบทานผักกรอบๆก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบอะไรที่นุ่มลงมานิดนึงเราสามารถขยำก็ได้นะครับ อ่ะพักไว้อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับพริกชี้ฟ้านะครับ เตรียมไว้เพื่อแต่งหน้าสวยๆครับ ผมชอบนะครับที่จะมีแผ่นแป้งปอเปี๊ยะติดบ้านไว้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะสไตล์เวียดนามนะครับเราก็มาชุบน้ำให้นุ่มก่อน พอนุ่มประมาณหนึ่งนะฮะ เราก็นำขึ้นมา เรียงไว้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆม้วนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับอย่าคอยให้แบบว่า เรียกว่าอะไรครับนุ่มจนนิ่มเกินไปนะครับเพราะว่าระหว่างที่เราห่อเนี่ยครับน้ำที่ยังติดตัวเขาอยู่ก็ยังจะทำให้ ตัวแป้งนุ่มต่อนะฮะ ม้วนง่ายๆอย่างเงี้ยครับ เสิร์ฟกับซอสมะขามนะครับ โรยด้วยถั่วลิสงนะฮะบดหยาบๆ พริกชี้ฟ้าแดงซอยครับ ผลแต่งจานด้วยใบโหระพาเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับสดชื่นสบายท้องนะครับแล้วก็ยังอิ่มบุญด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่พลนำมาฝากในเทศกาลกินเจนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าปอเปี๊ยะสลัดส้มโอซอสมะขามครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราปลาทอง หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ
เมนูสุดท้ายของวันนี้นะครับเราจะทำหมี่กรอบเห็ดนางฟ้าครับหมี่กรอบเห็ดนางฟ้าสูตรนี้จะเป็นหมี่กรอบสูตรเจนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก เตรียมสิ่งของที่เราจะต้องนำไปทอดก่อนนะครับซึ่งจะมีเส้นหมี่นะครับสำหรับเส้นหมี่เราจะต้องนำไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนประมาณสัก3นาทีครับน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำอุ่นนะครับก็แช่น้ำให้ท่วมดีแล้วก็พักไว้นะครับส่วนเห็ดนางฟ้านะครับเราจะฉีกเป็นเส้นๆเล็กๆครับแบบนี้ครับ เต้าหู้เราจะหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับใช้ประมาณสักครึ่งก้อนพอแล้วครับ ผมก็จะซอยบางๆครับ เราก็จะหั่นเป็นแท่ง เส้นหมี่ของพลนะครับก็ครบ3นาทีแล้วเช่นเดียวกัน เราจะนำเส้นหมี่กับเต้าหู้นะครับไปผึ่งประมาณสัก 20-25 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับสำหรับตัวซอสนะครับ น้ำตาลปี๊บ ความเปรี้ยวก็จากน้ำส้มสายชูข้าวครับ ความเค็มซีอิ๊วขาว แถมเปรี้ยวอีกนิดนึงด้วยน้ำมะนาวครับ ตัดรสเผ็ดเล็กน้อยพริกป่นครับ เท่านี้เองครับแล้วก็ตั้งไฟ เราสังเกตจากตัวฟองก็ได้นะครับถ้าเผื่อฟองมันลอยขึ้นมาแล้วมันแตกเร็วๆอย่างเงี้ยครับแปลว่ายังไม่ข้นดีครับ ใช้ได้แล้วครับ นำออกมาพักให้เย็นลงครับ มาค่อยๆเริ่มทอดกันได้เลยนะครับเต้าหู้ของผมทอดได้แล้วนะฮะแห้งเราโรยนะครับเราอย่าใส่เป็นก้อนใส่เป็นก้อนจะติดกันครับ เต้าหู้สีเหลืองทองสวยแล้วนะครับตักขึ้นจากน้ำมันนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทอดเห็ดครับ พักไว้นะครับทั้งเห็ดทั้งเต้าหู้เลยสุดท้ายก็มาถึงพระเอกของเรานั่นก็คือเส้นหมี่นั่นเองครับเส้นหมี่เราต้องทอดทีละนิดนะครับ แล้วก็อย่าให้เกาะกันแบบแน่นๆนะครับ อย่าลืมพลิกด้านด้วย เราให้ฟูแค่นี้พอแล้วครับ สีสวยแล้วนะครับ เท่านี้ฮะเท่านี้เลยจริงๆ ก็สะเด็ดน้ำมันให้ดีนะครับ เราทอดทีละน้อยนะครับเพราะสังเกตว่าใช้เวลาไม่นานนะฮะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคลุกกันครับใช้ไฟไม่ต้องร้อนมากครับ เราใช้น้ำซอสนะครับ ให้น้ำตาลนะครับ เคลือบตัวเส้นหมี่แล้วก็เต้าหู้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะปิดไฟนะฮะ จะตักออกมาพักให้เย็นลงก่อนเสิร์ฟนะครับ โรยด้วยเห็ดกรอบอีกเล็กน้อยก็ได้นะครับเพื่อความสวยงาม พริกชี้ฟ้าครับ และก็งาขาวคั่วครับ เสร็จเรียบร้อยครับน่ารับประทานไหมครับและเมนูนี้ก็คือหมี่กรอบเห็ดนางฟ้าครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับ รับประทานอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์นะครับ นุ่งขาวห่มขาว พูดจาไพเราะจิตใจของเราก็จะต้องสบายด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็ร่ำรวยความสุขสุขภาพแข็งแรงในช่วงของเทศกาลกินเจและตลอดไปครับ สวัสดีครับ